สิ่งที่ต้องจับตาก็คือเมื่อเกิดเหตุนี้ขึ้นมาแล้ว ฝ่ายอิหร่านจะดำเนินการอย่างไรต่อไปชัดเจนเช่นกันนะครับไม่ว่าฝ่ายอิหร่านจะพูดถึงความเสียหายมากน้อยแค่ไหนซึ่งไม่มีการออกมาประเมินยืนยันอย่างเป็นทางการณเวลานี้แต่สิ่งที่อิหร่านพูดแน่ๆก็คือจะเอาคืนสหรัฐอเมริกา ถามต่อครับ เอาคืนอเมริกาเอาคืนยังไง ดูเหมือนว่าตอนนี้จะมีสองทางเลือกสองช้อย ที่น่าสนใจ ช้อยหนึ่งคือการตอบโต้ฐานทัพสหรัฐที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคตะวันออกกลางซึ่งมีอยู่หลายแห่งนะครับซึ่งถ้าเกิดการตอบโต้ ฐานทัพสหรัฐในตะวันออกกลางจริงๆเนี่ยก็ต้องดูกันต่อว่าอิหร่านจะดำเนินการตอบโต้ด้วยตัวเองหรือจะใช้กองกำลังที่เป็นพันธมิตรของอิหร่านที่กระจายตัวอยู่ในภูมิภาคเป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการตอบโต้ฐานทัพสหรัฐที่อยู่ในภูมิภาค กับอีกแนวทางหนึ่งหรือว่าอิหร่านจะเอาคืนในลักษณะเป็นการเอาคืนที่อาจจะส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง และกำลังถูกพูดถึงอย่างมากก็คือการปิดช่องแคบฮอร์มุสซึ่งเป็นช่องแคบขนาดกว้างเอาจริงกว้างแค่ประมาณห้าสิบห้ากิโลเมตรจุดที่แคบที่สุดเนี่ยแค่ประมาณสามสิบสามกิโลเมตรเป็นช่องแคบที่เป็นทางออกสู่ทะเลอาหรับเป็นทางออกของการขนส่งน้ำมันมากถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำมันทั่วโลกหรือคิดเป็นยี่สิบล้านบาร์เรลต่อวันที่ต้องผ่านช่องแคบที่จุดนี้ ในตอนนี้มีรายงานนะครับว่ารัฐสภาอิหร่านมีมติเห็นชอบให้ทางการอิหร่านปิดช่องแคบฮอร์มุสแล้วเหลือกระบวนการขั้นสุดท้ายคือการตัดสินใจจากสภาความมั่นคงแห่งชาติอิหร่าน ซึ่งหากอิหร่านเลือกใช้วิธีตอบโต้ผ่านการปิดช่องแคบฮอร์มุส จะส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง และ ผู้ที่ได้รับผลกระทบ อาจไม่ใช่อเมริกาโดยตรง อาจจะเป็นอิหร่าน และชาติในเอเชียเป็นหลักรวมถึงจีนครับ พอคำตอบออกมาเป็นแบบนี้ ก็เลยเกิดเป็นคำถามตามมา เอ๊ะแล้วทางเลือกปิดช่องแคบฮอร์มุสเพื่อตอบโต้อเมริกามันจะตอบโต้อเมริกาได้จริงไหมก็ในเมื่อน้ำมันที่ส่งออกผ่านทางช่องทางนี้คนขายส่วนหนึ่งส่วนใหญ่ก็คืออิหร่านคนซื้อส่วนหนึ่งส่วนใหญ่ก็คือจีนและหลายชาติในเอเชียจะไปโดนกับอเมริกาเป็นการตอบโต้อเมริกาหรือยุโรปมากน้อยแค่ไหนคือไม่บอกว่าไม่กระทบนะครับ กระทบเนี่ยคงกระทบทั้งโลกแหละไทยก็คงจะต้องกระทบแหละ แต่ว่าถ้าเลือกทางนี้มันไม่ใช่การกระทบไปยังอเมริกาโดยตรงหรือเปล่า และที่สำคัญไปมากกว่านั้นคนที่กระทบ อาจจะเป็นจีน ซึ่งที่ผ่านมาถูกมองว่าเป็นพันธมิตรของอิหร่าน อาจจะเป็นตัวของอิหร่านเองเพราะว่าต้องมีการซื้อขายน้ำมันผ่านทางช่องแคบนี้ ที่ผมบอกแบบนี้มีสถิตินะครับสถิติเมื่อปีที่แล้วพบว่าน้ำมันดิบราว แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และก๊าซธรรมชาติเหลวราว แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่ถูกขนส่งผ่านช่องแคบฮอร์มุสเนี่ย ลำเลียงต่อไปยังตลาดเอเชียเป็นหลักครับโดยที่จีนซึ่งเป็นประเทศที่ซื้อน้ำมันจากอิหร่านมากที่สุดเนี่ยแต่ละวันจะมีน้ำมันที่ลำเลียงเข้าไปยังจีนที่ขนส่งผ่านช่องแคบฮอร์มุส ประมาณวันละ ห้าล้านสี่แสนบาร์เรล อินเดียก็เป็นชาติที่ซื้อน้ำมันจากตะวันออกกลางแล้วน้ำมันก็จะถูกลำเลียงผ่านช่องแคบฮอร์มุซ ไปยังอินเดียวันละสองล้านหนึ่งแสนบาร์เรล เกาหลีใต้ก็ซื้อน้ำมันวันละหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาร์เรลที่ขนส่งผ่านช่องแคบฮอร์มุซเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ช่องแคบฮอร์มุซมีการประเมินว่าแต่ละวันมียี่สิบล้านบาร์เรลผ่านช่องทางนี้ใช่ไหมครับ จีนล่อไปแล้วห้าล้านสี่ครับอินเดียล่อไปแล้วสองล้านหนึ่งครับ เกาหลีใต้ล่อไปแล้วล้านเจ็ดครับนี่ยังไม่รวมญี่ปุ่นหรือชาติในเอเชียอื่นๆที่ซื้อน้ำมันจากตะวันออกกลางซึ่งอาจจะรวมถึงอิหร่าน แล้วต้องลำเลียงผ่านช่องแคบฮอร์มุซนี้ด้วยนะครับขณะที่ตัวเลขน้ำมันที่ผ่านช่องแคบฮอร์มุซไปยังสหรัฐอเมริกา แล้วก็ยุโรปเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่แสน ถึง ห้าแสน บาร์เรลต่อวันเท่านั้น เพราะฉะนั้นนี่คือหลักฐานที่นำไปสู่คำตอบครับ ว่าการปิดช่องแคบฮอร์มุซนั้น คนที่ได้กระทบมากที่สุด หนีไม่พ้นชาติในเอเชีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งจีน และกระทบไปยังผู้ขายน้ำมัน ซึ่งก็จะกลับไปกระทบที่อิหร่านเองหรือไม่ กระทบในที่นี้เนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ภาพของการขาดแคลนน้ำมัน ไม่มีน้ำมันใช้ แน่นอนนะครับแต่ละประเทศก็มีแหล่งในการซื้อน้ำมันแหล่งอื่นๆอาจจะเป็นแหล่งที่สองแหล่งที่สามหรืออาจจะเป็นแหล่งสำรอง แต่การที่น้ำมันมันหายไปจากตลาด จากการปิดช่องแคบเนี่ยก็อาจจะทำให้ราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้นเมื่อราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้นก็อาจจะส่งผลกระทบต่อค่าครองชีพ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือค่าครองชีพอาจจะสูงขึ้นจากการที่อิหร่านปิดช่องแคบฮอร์มุซถ้าทำจริงๆทีนี้คนก็ตั้งคำถามว่า เอ๊ะแต่ยังไงก็น่าจะกระทบ กับสหรัฐอยู่ดีหรือเปล่าใช่ครับยังไงก็จะมีผลกระทบชิ่งไปที่สหรัฐอยู่ดีแน่นอนว่า แม้ว่าน้ำมันที่ส่งไปอเมริกาผ่านทางช่องแคบฮอร์มุซอาจจะไม่มีจำนวนมากเท่าน้ำมันที่ส่งมายังหลายชาติของเอเชียแต่ก็มีส่งไปอยู่ดีก็เข้าสู่สมการเดิมนะครับ เมื่อน้ำมันหายไปจากหน้าตัก ราคาน้ำมันในตลาดก็มีแนวโน้มว่าจะแพงขึ้นค่าครองชีพก็จะสูงขึ้นตรงนี้ก็จะเป็นหลักเป็นปัจจัยที่อาจจะส่งผลกระทบต่อสหรัฐหนึ่งในแง่ค่าครองชีพของคนอเมริกันก็อาจจะสูงขึ้นเช่นเดียวกับคนทั้งโลกและสองอาจส่งผลกระทบทางการเมือง เพราะว่าทำไปทำมาเนี่ยสักปีหน้าเดี๋ยวจะมีเลือกตั้งกลางเทอมแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นแรงกระเพื่อมกลับไปทางการเมืองต่อการเลือกตั้งกลางเทอมของสหรัฐในปีหน้าด้วย แต่นั่นแหละครับ ถ้าเราประเมินจากตัวเลขจริงๆเนี่ย สหรัฐอาจจะไม่ใช่ผู้ได้รับผลกระทบโดยตรง หรือเป็นอันดับแรก หากปิดช่องแคบฮอร์มุซ เพราะฉะนั้นก็เลยมีการประเมินนะครับว่าหากอิหร่านจะใช้ยาแรง ปิดช่องแคบฮอร์มุซเนี่ย ก็ต้องถาม ว่าเป็นไปได้มากแค่ไหน ก็ต้องดูอีกทีนะครับว่าอิหร่านจะเลือกใช้ แนวทางนี้หรือไม่ ทีนี้ไปดูสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ครับประวัติศาสตร์บอกเราข้อหนึ่ง ว่าช่องแคบฮอร์มุซไม่เคยถูกปิดนะครับ แม้ว่าจะมีความขัดแย้ง รุนแรงหนักหนาสาหัส ผู้ที่ติดตามสถานการณ์บอกว่าครั้งที่รุนแรงที่สุดที่เกี่ยวข้องกับช่องแคบฮอร์มุซมากระทบตรงนี้เนี่ยคือช่วงสงครามอิรักอิหร่านในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ตอนนั้นไม่มีการปิดช่องแคบฮอร์มุซนะครับแต่ว่าคู่ขัดแย้งอิรักอิหร่าน ใช้วิธีโจมตีเรือสินค้าที่แล่นผ่านบริเวณนั้นทำให้การสัญจรมีความเสี่ยงมากขึ้น หรือว่าอิหร่านจะใช้วิธีนี้ครับ เพราะจริงๆการปิดช่องแคบฮอร์มุซเนี่ยคำว่าปิดเราอาจจะนึกภาพถึงการปิดประตู แบบนั้นใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริงคำว่าปิดช่องแคบฮอร์มุซเนี่ย วิธีในแนวทางปฏิบัติ อาจจะเป็นการไปวางกับดักระเบิดในทะเลทำให้เกิดความเสี่ยงในการเดินเรือทะเลผ่านช่องแคบฮอร์มุซ อาจจะมีการวางกำลังเข้าไปยึดเรือสินค้าที่ผ่านช่องแคบฮอร์มุซคือมันไม่ใช่ภาพการปิดแบบปิดประตูครับมันเป็นกลไกในเชิงปฏิบัติก็คือทำให้การเดินเรือผ่านทางช่องแคบฮอร์มุซยากลำบากมากขึ้น ทีเนี้ยพอการทำให้การเดินเรือยากลำบากมากขึ้นก็มีหลายระดับ แรงสุดเป็นระดับที่ไม่มีใครกล้าเดินเรือเลยก็เท่ากับการปิดช่องแคบแต่ว่าก็มีระดับที่น้อยลงมาอาจจะเป็นระดับที่เพิ่มความเสี่ยงในการเดินทางจากปกติเพิ่มความเสี่ยงในการขนส่งว่าอาจถูก โจมตี ว่าอาจถูกยึดเรือ ว่าอาจถูกโจมตีไซเบอร์ในพื้นที่ตรงนี้มากขึ้นตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่ถูกจับตาว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าอิหร่านจะตอบโต้ผ่านกลไก เรื่องช่องแคบฮอร์มุสนี้นะครับ อ่า หรืออย่างที่คุณดามัสว่านะครับ คือถ้าจะใช้คำว่าปิดเนี่ย ก็อาจจะเลือกปิด ให้กับเรือของบางชาติ และอาจจะเลือกเปิดให้กับบางชาติก็ได้ นี่ก็เป็นหนึ่งกลไกในการตอบโต้ที่อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่อันนี้ต้องติดตามดูหลังจากที่สหรัฐโจมตีอิหร่าน แล้วอิหร่านบอกว่าจะเอาคืนอเมริกา ขณะที่อีกแนวทางหนึ่งซึ่งผมคิดว่าอาจจะมีความเป็นไปได้ ก็คือการที่อิหร่านตอบโต้ไปยังอเมริกาโดยตรงผ่านการโจมตีฐานทัพสหรัฐ ที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคตะวันออกกลางนะครับเรื่องนี้มีความเสี่ยงมากขึ้นและมีการพูดถึงในเชิงของการแจ้งเตือน หรือการเฝ้าระวังของชาติต่างๆในตะวันออกกลางมากขึ้นรวมถึงการแจ้งเตือนพลเมืองของชาติต่างๆที่อยู่ในประเทศต่างๆในตะวันออกกลางรวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับแผนที่นี้เป็นแผนที่ที่เราสรุปคร่าวๆนะครับว่ามีฐานทัพ ของสหรัฐตั้งอยู่ในจุดไหนบ้าง ในตะวันออกกลาง นี่เป็นเพียงแค่บางส่วนนะครับแต่ว่าเป็นฐานทัพ ที่กำลังถูกจับตาว่าอาจจะเป็นเป้าหมายที่อิหร่านล็อกเป้าเพื่อโจมตีหรือไม่ แต่อย่างที่บอกครับว่า เรื่องนี้ถูกจับตามากขึ้นไปดูกันหน่อยแล้วกันนะครับว่า มีฐานทัพไหนบ้าง ฐานทัพ ที่น่าจะถูกจับตามาก อันดับต้นๆเนี่ยหลายคนจับตาไปที่บาเรนนะครับ บาเรนเนี่ยถือได้ว่าเป็นฐานของกองทัพสหรัฐ ฐานหนึ่งที่เป็นฐานใหญ่ มีการจัดตั้งสำนักงานมีกองเรือ อยู่ที่บาเรนจำนวนมาก ต้องบอกได้เลยนะครับว่าบาเรนเนี่ยถือเป็นอีกหนึ่งจุดเสี่ยงในตะวันออกกลางเพราะยังเป็นที่ตั้งของสำนักงานกองเรือที่ห้าของสหรัฐซึ่งเป็นศูนย์บัญชาการกลางของเรือรบสหรัฐในอ่าวเปอร์เซียทะเลอาหรับทะเลแดงรวมถึงมหาสมุทรอินเดียบางส่วน อาณาบริเวณภายใต้การบัญชาการของกองเรือที่ห้าสหรัฐถือว่าครอบคลุมพื้นที่ยุทธศาสตร์อย่างช่องแคบฮอร์มุซและช่องแคบบาบุลมันดับ นอกจากนี้บาเรนยังเป็นฐานของกองบัญชาการกลางกองกำลังทางเรือของสหรัฐอเมริกาหรือว่า แนปเซน ซึ่งสนับสนุนกำลังพลสหรัฐที่ประจำการในทะเลราว หนึ่งหมื่นห้าพัน คนและเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินอีกกว่า หนึ่งพัน คนในน่านน้ำที่เต็มไปด้วยการขนส่งน้ำมัน บาเรนจึงเป็นชาติที่มีเรือรบ และก็เรืออื่นๆของสหรัฐประจำการอยู่เป็นจำนวนมากโดยเป็นฐานที่มั่นหลักของกองทัพสหรัฐมาตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองด้วยซ้ำนะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาหลังเกิดการโจมตีไปยังอิหร่านของสหรัฐอเมริกาทางการบาเรนออกประกาศแนะนำให้ผู้ขับขี่รถยนต์หลีกเลี่ยงการเดินทางด้วยถนนสายหลักเช่นเดียวกับสถานทูตไทยณกรุงมานามาบาเรนนะครับออกประกาศฉบับที่หกเมื่อวานนี้แนะนำคนไทยในบาเรนทุกคนเตรียมความพร้อมสำหรับสถานการณ์ที่ไม่ปกติใดๆโดยขอให้จัดเตรียมกระเป๋าฉุกเฉินไว้ล่วงหน้าและเพียงพอสำหรับระยะเวลา หนึ่งถึงสาม วัน สถานทูตไทยที่บาเรนแนะนำแบบนี้เลยครับว่า เตรียมกระเป๋าฉุกเฉินไว้นะแล้วของที่ต้องมีก็อย่างที่ขึ้นนะครับเอกสารสำคัญ เงินสดเครื่องมือสื่อสารโทรศัพท์ power bank สายชาร์จแบตอาหารสำเร็จรูปพร้อมทานและน้ำดื่มเท่าที่จำเป็นเสื้อผ้าอุปกรณ์ส่วนตัวผ้าห่มบางยาสามัญประจำบ้านยารักษาโรคประจำตัวสมุดพกปากกาไฟฉายเชือกมีดพับไฟแช็กถุงพลาสติก และอื่นๆสถานทูตไทยที่บาเรนบอกว่าเนื่องด้วยสถานการณ์มีความละเอียดอ่อนจึงขอให้ทุกท่านติดตามคำแนะนำของทางการบาเรนและสถานทูตอย่างใกล้ชิดนะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในจุดที่สะท้อนให้เห็นว่าสถานการณ์ในตะวันออกกลาง คนที่อยู่ที่นั่นอาจจะต้องระมัดระวังมากขึ้นนะครับ อย่างที่บอกครับว่าไม่ใช่แค่บาเรนหรอกครับอย่างที่แผนที่เมื่อกี้ขึ้นมาว่าอิหร่านดูเหมือนจะล็อกเป้าฐานทัพสหรัฐหรือว่าสถาสาธารณูปโภคของสหรัฐ มีการพูดถึงอย่างน้อย สิบเก้า จุดที่ตั้งอยู่ในตะวันออกกลางแน่นอนมีบาเรนมีอิรักมีกาตาร์มีคูเวตซาอุดีอาระเบียสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์จอร์แดนแล้วก็อียิปต์นะครับที่เห็นขึ้นหน้าจอเนี้ยก็คือจุดที่มีความเป็นไปได้ว่าอิหร่านอาจจะกำลังล็อกเป้า ถ้าเลือกแนวทางเอาคืนสหรัฐอเมริกาผ่านการโจมตีฐานทัพสหรัฐในภูมิภาคนะครับก็จะเห็นเลยว่ามีที่บาเรนเห็นไหมครับ Naval Support Activity ก็คืออย่างที่เรารายงานไปว่าเป็นสำนักงานใหญ่ของกองเรือที่ห้าของสหรัฐ ดูแลครอบคลุมช่องแคบฮอร์มุซด้วยก็มีความเสี่ยงที่อาจจะถูกโจมตีที่กาตาร์ก็มีฐานทัพอากาศแล้วก็เป็นฐานทัพอากาศของกองทัพสหรัฐที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคตะวันออกกลางด้วยนะครับหรือที่คูเวตก็มีฐานทัพอากาศที่ซาอุดีอาระเบียก็มีฐานทัพอากาศที่ซาอุเนี่ยก็จะเป็นฐานทัพอากาศที่มีนัยยะความหมายในเชิงของเป็นศูนย์ในการฝึกซ้อมของทหารอเมริกันที่นั่นด้วยนะครับหรือว่าที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ที่อัลดาฟาแอร์เบสเนี่ยก็จะมีที่ตั้งของโดรนริปเปอร์ อ่าก็เป็นที่ตั้งของโดรนอยู่ที่นั่นที่อิรักก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่าฐานทัพสหรัฐที่อิรักเนี่ยถ้ายังจำกันได้ ก็เคยเกิดเหตุ ที่ลักษณะเป็นการโจมตีฐานทัพสหรัฐ ในอิรัก เพื่อเป็นการตอบโต้โต้ตอบ ซึ่งในครั้งนั้นเนี่ยก็จะเป็น กองกำลังซึ่งเป็นพันธมิตรของอิหร่านทำการโจมตีฐานทัพสหรัฐในอิรัก หรือว่าที่จอร์แดนก็เคยมีรายงาน เรื่องของการโจมตีแล้วก็เป็นฐานทัพอากาศใหญ่อีกแห่งหนึ่งของสหรัฐด้วย ทีเนี้ยถ้าอิหร่านเลือกแนวทางนี้ก็อย่างที่บอกครับ สิ่งที่อิหร่านต้องเลือกต่อ คืออิหร่านจะเลือกโจมตีเอง หรืออิหร่านจะเลือกใช้ กองกำลังติดอาวุธที่เป็นพันธมิตรของอิหร่านในการโจมตี หลายคนจะจับตาการตัดสินใจนี้นะครับเพราะว่ามองว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาหลังจากที่สถานการณ์ความขัดแย้งในตะวันออกกลางมันลุกโชน จากการที่อิสราเอลเปิดปฏิบัติการโจมตีกลุ่มติดอาวุธฮามาส ไล่เลียงไปถึงกลุ่มติดอาวุธเฮสบอลเลาะห์ที่อยู่ในเลบานอนคนก็มองว่ากองกำลังติดอาวุธที่เป็นพันธมิตรของอิหร่านที่ตั้งอยู่ในตะวันออกกลางดูจะอ่อนกำลังลงไปมากจากการจัดการกวาดล้างของอิสราเอล เพราะฉะนั้นนี่อาจจะเป็นตัวเลือกที่บีบให้อิหร่าน เดินหน้าเอาคืนสหรัฐด้วยตัวเองหรือไม่ และถ้าเป็นอย่างนั้นขึ้นมาก็จะยิ่งเติมเชื้อไฟให้สถานการณ์ความขัดแย้งในภูมิภาคตะวันออกกลาง ไม่จบสิ้นนะครับ นี่ก็เป็นแนวโน้มของสถานการณ์ที่เราพยายามฉายให้เห็นภาพ ฉายให้เห็นภาพถึงแนวทางเลือกต่างๆแล้วก็พยายาม มองถึงความเป็นไปได้ในมุมต่างๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในมุมของทุกคนล่ะครับทุกคนมองว่า อิหร่านจะเอาคืนอเมริกาแบบไหน จะปิดช่องแคบฮอร์มุส สร้างความปั่นป่วนให้กับ น้ำมันตลาดน้ำมันของโลก ส่งผลกระทบชิ่งไปยังอเมริกาหรือไม่แต่ก็อย่าลืมว่าถ้าทำแบบนั้นก็จะส่งผลกระทบ ต่ออิหร่านหรือแม้กระทั่งชาติในเอเชียเป็นอันดับแรกเช่นกัน หรือจะใช้วิธีตาต่อตาฟันต่อฟันสหรัฐโจมตีอิหร่านอิหร่านก็จะโจมตีสหรัฐ ผ่านการโจมตีฐานทัพต่างๆที่เราเล่าให้ฟังกันไป เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับการโจมตีไปยังฐานทัพสหรัฐเพื่อตอบโต้ มีเสียงที่เป็นความเห็นจากฝ่ายอิหร่านตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ ฝ่ายอิหร่านย้ำอีกครั้งครับว่าจะเอาคืนสหรัฐแน่นอน โดยอาลีอักบาเวลายาตีที่ปรึกษาผู้นำสูงสุดอิหร่านก็คืออายาตอลลอฮ์อาลีคาเมเนอีชี้ไปเลยนะครับว่าฐานทัพที่สหรัฐใช้งานเนี่ยจะถูกโจมตีเพื่อเป็นการแก้แค้นพร้อมย้ำว่าประเทศใดก็ตามในภูมิภาคหรือที่ไหนก็ตามที่ถูกสหรัฐ นำไปใช้ในการโจมตีอิหร่านเนี่ยจะถือว่าเป็นเป้าหมายโดยชอบธรรมทางการทหารของกองทัพอิหร่านด้วย เขาย้ำอีกว่าอเมริกาโจมตีเข้ามายังหัวใจของโลกอิสลามก็ต้องรอรับกับผลกระทบที่ไม่อาจแก้ไขได้ เช่นเดียวกับโฆษกกองพิทักษ์ปฏิวัติอิสลามของอิหร่านหรือว่า ไอ อาร์ จี ซี ที่ระบุว่าสหรัฐเข้ามาเกี่ยวข้องกับสงครามนี้โดยตรงแล้วแถมยังละเมิดดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ของอิหร่านด้วยดังนั้นสหรัฐจะต้องเผชิญกับผลกระทบที่น่าหนักหน่วงน่าเสียใจและไม่อาจคาดการได้จากปฏิบัติการที่กำหนดเป้าหมายของอิหร่านพร้อมชี้ไปถึงประธานาธิบดีทรัมป์ว่าเป็นเหมือนนักพนันที่เริ่มสงครามนี้แต่อิหร่านจะเป็นผู้ปิดจบเรื่องนี้เอง อีกคนหนึ่งครับก็คืออาลีชามคานีเป็นที่ปรึกษาของผู้นำสูงสุดอิหร่านโพสต์ข้อความผ่าน X ระบุว่าต่อให้การโจมตีครั้งนี้สมมุติว่าอิหร่านสูญเสียนิวเคลียร์เสียหายจากการโจมตีรอบนี้จริงๆที่ปรึกษาผู้นำสูงสุดอิหร่านคนนี้บอกว่าเกมจะยังไม่จบครับเพราะว่าวัตถุดิบความรู้และเจตจำนงของอิหร่านยังคงอยู่ ขณะที่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาสำนักข่าวซินหัวรายงานว่าฟู่ชงซึ่งเป็นผู้แทนถาวรของจีนประจำสหประชาชาติซึ่งร่วมการประชุมฉุกเฉินของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติกล่าวประณามสหรัฐกรณีโจมตีฐานปฏิบัติการทางนิวเคลียร์ของอิหร่านสามแห่งได้แก่ฟอร์โดนาทันส์และก็อิสฟาฮันซึ่งอยู่ภายใต้การคุ้มครองของทบวงพลัง พลังงานปรมาณูระหว่างประเทศหรือว่า ไอ เอ อี เอ ฟู่ระบุว่าการกระทำของสหรัฐละเมิดวัตถุประสงค์และหลักการของกฎบัตรสหประชาชาติและกฎหมายระหว่างประเทศรวมถึงอธิปไตยความมั่นคงและบูรณภาพแห่งดินแดนของอิหร่านอย่างร้ายแรงทั้งยังทวีความตึงเครียดในตะวันออกกลางและทำลายระเบียบระหว่างประเทศว่าด้วยการไม่แพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์ด้วย ด้วยเหตุนี้ประชาคมระหว่างประเทศต้องยึดมั่นความยุติธรรมและพยายามบรรเทาสถานการณ์รวมถึงฟื้นฟูสันติภาพและเสถียรภาพพร้อมเรียกร้องการหยุดยิงและยุติการสู้รบทันทีโดยจีนกังวลว่าสถานการณ์อาจบานปลายเกินควบคุมดังนั้นฝ่ายต่างๆในความขัดแย้งนี้โดยเฉพาะอิสราเอลควรหยุดยิงทันทีเพื่อป้องกันการยกระดับความรุนแรงและการทำสงครามฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องควรปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศยับยั้งการใช้กำลังและหลีกเลี่ยงการยกระดับความขัดแย้งนี้ โดยสันติภาพในตะวันออกกลางไม่อาจได้มาด้วยการใช้กำลังแต่มีการเจรจาหารือเป็นทางออกขั้นพื้นฐาน ปัจจุบันยังมีวิธีการทางการทูตในการแก้ไขปัญหานิวเคลียร์อิหร่านและยังมีความหวังในการแก้ไขปัญหาอย่างสันติแต่ละฝ่ายควรมุ่งมั่นแก้ไขปัญหานิวเคลียร์อิหร่านด้วยเครื่องมือทางการเมืองและทำงานร่วมกันเพื่อกลับสู่วิถีทางของการแก้ปัญหาทางการเมืองผ่านการเจรจาหารือภายใต้มุมมองของการบรรลุข้อตกลงที่ทุกฝ่ายยอมรับโดยคณะมนตรีมีหน้าที่หลักในการรักษาสันติภาพและความมั่นคงระหว่างประเทศจึงไม่ควรเพิกเฉยต่อวิกฤตใหญ่ในครั้งนี้ รัสเซียจีนและปากีสถานได้เสนอร่างมติที่เรียกร้องการหยุดยิงทันทีอย่างไม่มีเงื่อนไขปกป้องพลเรือนเคารพกฎหมายระหว่างประเทศและดำเนินการเจรจาหารือโดยจีนหวังว่าสมาชิกคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติจะแสดงความรับผิดชอบด้วยการร่วมสนับสนุนร่างมตินี้เพื่อคณะมนตรีสามารถทำหน้าที่รักษาสันติภาพและความมั่นคงระหว่างประเทศอย่างเต็มที่ จีนเศร้าใจอย่างยิ่งกับการบาดเจ็บเสียชีวิตของพลเรือนจำนวนมากในความขัดแย้งอิสราเอลอิหร่านโดยพลเรือนและสิ่งปลูกสร้างของพลเรือนต้องไม่ตกเป็นเป้าหมายของปฏิบัติการทางการทหารและต้องไม่ละเมิดสาระสำคัญของกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ การเปิดเผยในครั้งนี้ของผู้แทนถาวรจีนประจำสหประชาชาติยังระบุด้วยนะครับว่าฝ่ายต่างๆในความขัดแย้งนี้ควรให้ความสำคัญกับผลประโยชน์และชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนในภูมิภาคเหนือสิ่งอื่นใดและพยายามหลีกเลี่ยงการทำอันตรายพลเรือนผู้บริสุทธิ์และการโจมตีสิ่งปลูกสร้างของพลเรือนจีนพร้อมทำงานร่วมกับประชาคมระหว่างประเทศเพื่อประสานงานส่งเสริมความยุติธรรมและพยายามฟื้นฟูสันติภาพและเสถียรภาพในตะวันออกกลางอย่างเต็มกำลัง นี่เป็นการเปิดเผยของผู้แทนถาวรจีนประจำสหประชาชาตินะครับ อ่ะก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับสถานการณ์ดูจะยังไม่จบง่ายๆแต่ว่าก็ต้องดูว่าฝ่ายอิหร่านที่บอกว่าจะเอาคืนสหรัฐอเมริกาแน่ๆจะเป็นการเอาคืนในรูปแบบไหน ปิดช่องแคบไหม โจมตีฐานทัพสหรัฐหรือเปล่าแล้วการโจมตีที่ว่านี้ภาพใหญ่มันจะนำไปสู่สถานการณ์ที่ลุกลามบานปลายมากขึ้นหรือจะทำให้สถานการณ์ผ่อนคลายลงเพราะอย่างที่เราเห็นนะครับในช่วงความขัดแย้งหลายปีที่ผ่านมาความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านมันก็มีลักษณะของการโจมตีตอบโต้กันไปมา แล้วก็จะมีฝ่ายหนึ่ง ที่ตอบโต้กลับไปด้วยความรุนแรงที่น้อยลงเพื่อเป็นการส่งสัญญาณว่าโอเคการตอบโต้ที่เกิดขึ้นรอบนี้จบเถอะ จะเป็นแบบนั้นหรือไม่แล้วเมื่อไหร่จะเป็นแบบนั้น ติดตามกันต่อไปนะครับสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนก็คือสหรัฐอเมริกาเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งในตะวันออกกลางรอบนี้โดยตรงแล้วนี่คือสงครามของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐคนปัจจุบัน ที่ออกมาพูดถึง การโจมตีอิหร่านส่งสัญญาณที่อาจจะไปถึงขั้นการเปลี่ยนระบอบการเมืองของอิหร่านครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.